ถ้าบอกว่าเต๊นท์นี้สูงถึง3เมตรครึ่งทุกคนจะเชื่อไหมคะ หรือว่าทุกคนกำลังสงสัยอยู่ว่าเราจะมีเต๊นท์ที่สูงถึง3เมตรกว่ากันไปทำไม วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเหตุผลว่าเพราะอะไรพวกเราถึงตัดสินใจซื้อเต๊นท์นี้ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงที่ทำให้สุดท้ายแล้วพวกเราก็ตกหลุมรักมันจนได้
ตอนนี้เราก็กางเต๊นท์ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือภูก็แบบเก็บรายละเอียดผูกเชือกแล้วก็มีแบบตอกสมอ2อันนะคะ ก็คือเกือบจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเหรอภูเต๊นท์ เสร็จแล้วใช่ปะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วก็เหลือจัดของในเต๊นท์นะคะ ก็เดี๋ยวไปจัดของในเต๊นท์กัน
สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือเตียง และเพิ่มความโคซี่น่าอยู่ด้วยพรมหมอนอิง แล้วก็โต๊ะเล็กๆ
และนี่ก็เป็นเต๊นท์ที่เสร็จแบบ 100% แล้วนะคะ คือนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่เราจัดเต๊นท์แบบนี้ เพราะเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีแค่เตียงข้างหลังอันเนี้ยอันเดียวเลย ก็คือเดินเข้าเต๊นท์มานอนอย่างเดียว ไม่มีแบบว่าไม่มีพรม ไม่มีโต๊ะเล็ก ไม่มีหมอนอิงให้เราแบบนั่งเล่นแบบนี้ได้นะทุกคน ตอนนี้ก็คือมีเตียงและ พรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีหมา1ตัวเหมือนเดิม เราก็จะสามารถที่จะมานั่งเล่นแบบนี้ แล้วก็แบบเทควิวข้างหน้าได้ หรือว่าตอนเช้ามานั่งแบบจิบกาแฟในเต็นท์ หรือว่านั่งดูหนังอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่าชอบเหมือนกัน แล้วก็ถือว่า prop เราเยอะขึ้น มีอะไรเยอะขึ้น แต่ยังน้อยนะ คนอื่นเขาแบบว่าเยอะกว่านี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือนิดนึง เป็นแบบว่ามีอะไรดูแบบมีอะไรให้ทำนะคะ หลังจากนี้ก็เราก็จะทำการนั่งพักผ่อนแล้ว เพราะว่า เราจัดการนู่นนั่นนี่กันมาเป็นสักพักและหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนนะ
มาค่ะ ในเมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาพูดถึงไอ้เจ้าเต๊นท์นี้กันดีกว่า แต่ว่าบอกก่อนเลยนะคะว่าเราอาจจะไม่ได้มาบอกรายละเอียดว่าเต๊นท์นี้มีเสากี่ต้น สมอกี่อัน กว้างคูณยาวเท่าไหร่ คือข้อมูลพวกเนี้ยเนว่ามันมีแหล่งที่เขาให้ข้อมูลครบๆไปหมดแล้ว คลิปวันนี้นะคะก็เลยอยากจะมารีวิวความรู้สึกของคนที่ซื้อแล้วก็ใช้งานจริงๆมากกว่าว่ามันเป็นยังไง เริ่มจาก เหตุผลก่อนก็แล้วกัน
สำหรับครู
อืม ผู้ต้องมองหน้านี่หรือมองกล้องต้องมองหน้าใน
มองหน้าเนดีกว่า
ผู้เหรอผู้โคตรแบบ emotional จริงๆไม่เคยคิดจะซื้อเต๊นท์ใหญ่เลยเพราะว่า เห็นแต่ละอันแม่งราคาแพงหมดเลยใช่ปะ เราก็นะมันเหมือนแบบไป ดู YouTube อันหนึ่งเรา เห็นเขารีวิว เราอันเนี้ยมันบอกว่ามันเป็นเต๊นท์ผ้า ทีตอนแรกก็คือเลยสงสัยอยู่เลยว่าเอ้ยแล้วผ้าแล้วแม่งจะร้อนปะวะก็เลยแบบเริ่มหาข้อมูลว่าผ้ากับเต๊นท์อันอื่นอ่ะมันต่างกันยังไงซึ่งเต๊นท์อันอื่นอ่ะมันจะเป็นพลาสติกเป็นเรียกว่า TPU มั้ง แล้วก็เลยไปดูคุณสมบัติมากลายเป็นว่าไอ้พวกพลาสติกอ่ะมันจะแบบ มันไม่ได้ระบายความร้อนออก แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะชอบแบบ texture
อืม
เออ
แต่ภูยังไม่เคยเห็น
ประมาณนี้มั้ง emotional
texture มันเลยนะตอนที่ยังไม่ได้ซื้ออ่ะ
เออก็ไม่รู้อะแต่ผมว่ามันไม่ซ้ำใครดีก็เลยบอกว่ามันซื้อแบบเพราะ emotional จริงๆเรื่องฟังก์ชันแม่งสู้อย่างอันอื่นไม่ได้ด้วยซ้ำถือว่าความใช้แบบเต็มพื้นที่อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ emotional ของครูก็คือใช้ความรู้สึกล้วนๆจำได้ว่าตื่นมาเช้าวันหนึ่งแล้วครูก็สรุป
เรื่องความรู้สึกล้วนๆอืม
จบ ว่าเราจะซื้อเต๊นท์นี้กันด้วยเหตุผลแบบที่ครูบอกมาเมื่อกี้วัสดุป้าบานั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่เร็วมาก แล้วก็ซื้อเลย
เออ
ใช่ปะคือเลยไม่
ไม่ก็เราต้องเหมือนตอนนั้นกำลังจะไปที่ไหนกันสักที่มั้งเออที่การชวนเออการชวนไปแคมป์อะ
ได้ เพชรบูรณ์อืม
แต่เต๊นท์เราแม่งก็เป็นเต๊นท์อันเก่าไง
ใช่เต๊นท์เก่าคือเดี๋ยวแนบรูปให้ดู
ใช่ป่ะ
<laughs> มันเต๊นท์แบบ
เต็นท์เก่ามันคือเต๊นท์ของ
ดีแคทลอน
ดีแคทลอนเออเรา
อืม เต๊นท์ feel แบบแคมป์เดินป่าอะไรเงี้ยเออเต๊นท์กระทัดรัด
ใช่ เออ
ก็นั่นแหละเหตุผลสำหรับนี้ก็คือ เหตุผลของภู
เอ้า นี่ยังวะ
ก็ภูให้เหตุผลเองมาหมดแล้ว
<sighs> พอใจในความแตกต่าง <laughs> เพราะแม่งไม่มีคนซื้อเลยเว้ยต่อให้แบบซื้อ ของแบรนด์นี้ใช่ปะ ของ Nordisk อะคนก็จะเลือกไปซื้อแบบอีกแบบหนึ่งที่มัน functional มากกว่าหมายถึงว่า ใช้งาน ได้หลากหลาย ทีนี้ถามว่าภูมิใจดีใจไหมกับอันนี้ก็โอเคนะคือแบบ ทั้งน้องทั้งเพื่อนก็พอเวลามาใช้อะมันก็บอกทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันว่าแบบมันเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อือหือเรียกว่ามันสวยสวยดีแล้วมันก็สวยแล้วมันก็แบบใหญ่โปร่งมันดูไม่อึดอัดอ่ะคือเต็นท์ที่เคยนอนอ่ะมันจะมีความมันจะแคบแล้วมันก็จะอึดอัดพอดีตัวนิดนึงอันนี้รู้สึกว่ามันมีสเปซ มันค่อนข้างกว้างแล้วก็โปร่งด้วยแบบรูปทรงของมันแล้วมันก็สูงมากคือนี้คือตัดเรื่องของวิธีการกางออกไปนะเพราะว่า
อืม
ผู้กางเองหมดเลยถ้าจะติดใช่ไหมในวันนี้น่าจะติดแค่เรื่องแบบ น้ำหนักอ่ะมันหนักแล้วภูต้องแบกอยู่คนเดียวอ่ะคือ
ทั่วไปเต็นท์อื่นก็หนักเต็นท์ใหญ่ก็หนักไงทุกอันหนักหมดอ่ะ
จริงเหรอ แต่ว่าอันที่ชอบมากๆเลยคือเนว่ามันระบายอากาศดี ลมเข้า จำได้ว่าตอนนั้นเราไปกางเต็นท์ที่เพชรบุรีครั้งแรกที่เราเต็นท์นี้ไปอ่ะเราเอาแมวไปด้วย
อืม
แล้วมันยังไม่ใช่ฤดูหนาวอ่ะแล้วมันก็แบบไม่ได้อากาศดีอ่ะแต่ว่าพอเข้ามาในเต็นท์แล้วมันมีลมคือมันเย็นอากาศเย็นสบายกว่าข้างนอกด้วยซ้ำก็แบบเออหายเป็นห่วงตอนนั้นที่เอาแมวมา
อืม อืม
เออแต่จำได้ว่าตอนนั้นคือเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ยทำไมมันมีลมวะจำได้ว่าแบบนอน นอนที่พื้นกับแมวแล้วเอ้ยมันมีลมแบบโกะเข้ามาก็เลยว่าเออมันก็เหมือนที่ กูบอกเรื่องวัสดุใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่เหมือนที่เขาเคลมเหมือนที่เขาโฆษณา
แล้วทำไมเนี่ยไม่แก้ปัญหาด้วยการช่วยผู้ยกอ่ะ ถ้าผม ฮะ
กูไม่ให้นายกหรอกก็มันหนักมันหนักมากเลยอ่ะ คำถามสุดท้ายเต็ม10ให้คะแนนเต็นท์นี้เท่าไหร่แล้วก็เพราะอะไร
อุ้ยยากอะเต็ม10หรอ จะว่าจะไม่มันไม่ได้เว้ยเพราะว่าเราไม่เคยใช้เต็นท์อื่น มาก่อน ฉะนั้น ถ้าแบบจะไปเปรียบเทียบอะคือถ้าสมมติเปรียบเทียบกับเต็นท์เก่าอะซึ่งมันเป็นเต็นท์เล็กอะยังไงก็โอเคอยู่แหละ แต่ว่าคือมันเลยให้คะแนนไม่ได้จัด ranking ไม่ได้ แต่ถ้าถามว่า เอาอันเนี้ยไปกางที่อื่นแล้วก็แบบเห็นเต็นท์คนอื่นที่กลางๆอย่างเงี้ย ภูก็รู้สึกว่าภู rate ให้เต็นท์ ที่เราซื้อ เป็นอันดับหนึ่ง
ก็คือยังไม่เจอเต๊นท์ไหนที่ชอบมากกว่าเต๊นท์นี้เลย
เออภูยังไม่เคยเจอเต็นท์ไหนที่ชอบมากกว่าเต็นท์นี้ต่อให้เป็นของแบรนด์นี้ด้วยนะแต่ว่าเป็นรุ่นอื่นเนี้ยแต่ภูว่าภูก็ยังชอบอันนี้มากมากกว่า
คะแนนเหรอคือเนก็อนุมานขึ้นมาเลยนะ
โคตรมั่วเลยไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีตัวชี้วัดอะไรเลย
<laughs> ไม่มี ก็คือน่าจะประมาณแบบ7-8เต็ม10ก็อย่างที่บอกว่ามันหนักใช่ไหม
อืม
มันหนักแล้วก็ เนว่ามันดูเก็บยาก
ไม่ยาก
ไม่ยากหรอ
ไม่ยาก
แต่เนว่ามันกางไม่ยากจากเท่าที่ภูดู จากเท่าที่เนดูภูก็คือเหมือนมันตอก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 แล้วก็เอาเสาขึ้นไปแล้วก็กึกแค่คือมันมีน้ำหนัก
เออ เออ
อาจจะต้องใช้แรงหน่อย
ใช่
เท่านั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจุดด้อยที่จะมาหักมันเท่าไหร่อ่ะสัก9แล้วกันเพิ่มขึ้นมาเยอะไปปะวะ8แล้วกัน8
ใช่
8เอามี special question อันนี้เพิ่มขึ้นมาฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเต๊นท์แบบเราหรือว่าเต๊นท์ยี่ห้อเดียวกับเรา
ซื้อตามความชอบแต่สำหรับคนที่จะซื้อแบรนด์นี้คือภูเชื่อว่าคนที่จะมาซื้อแบรนด์เนี้ยเขา คิดเรื่องของพวกเปรียบเทียบเต๊นท์แต่ละอันมาแล้วเราก็คงแบบเลือกที่จะเอาไม่เอาเป็นเต๊นท์ที่มันเป็นพลาสติก ซึ่งอันนี้จุดเด่นของมันคือเรื่องผ้าฉะนั้น แค่จะบอกว่าเรื่องดีไซน์เอาตามที่ตัวเองชอบเลย บางคนชอบที่ลักษณะเน้นเรื่องการใช้งานความคุ้มค่าต้องการพื้นที่สมมุติว่าแบบเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะเต๊นท์ที่เป็นสี่เหลี่ยมมันก็จะใช้ได้ครอบคลุมมากกว่า แต่ถ้าเต๊นท์เนี่ยที่มันเป็นวงกลมเหมือนของเราอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีมุมบางอันฉะนั้นมันแลกกันบางอันที่มันใช้งานได้ครบฟังก์ชันกับบางอันที่มันสวยแล้วก็ตามที่แบบเราชอบ อันนี้คนที่จะเลือกซื้อเต๊นท์คือตั้งต้นถามว่าคิดว่าในอนาคตจะกางเต๊นท์ไหมถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบที่จะกางเต๊นท์จริงๆแล้วเป็นกางเต๊นท์ในลักษณะ glamping อย่างเงี้ย ที่มันไม่ใช่แบบเป็นลุยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ลองหาตัวที่มันใช้ได้นานๆเพราะว่าเนี่ยเราเห็นนะคนรอบตัวภูใช่ปะน้องเพื่อนอย่างเงี้ย ก็ซื้อเต๊นท์มา เราใช้ไปออกทริปแค่ปีเดียวก็จะมาคิดตัดสินใจใหม่ละว่าเอ้ยอยากจะซื้อเต๊นท์ใหม่ เพราะว่าเต๊นท์เก่าอ่ะมันก็อายุการใช้งานคือมันก็ใช้ได้แหละแต่มันก็จะแบบมี
งาน
pain point แบบน้ำรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือการเย็บตะเข็บอะไรอย่างงี้ใช่ปะ พื้นน้ำซึมขึ้นมามันก็มีหรือบางคนอ่ะเลือกซื้อไปบอกว่าเอาเท่านี้ไปก่อนแต่จริงๆเรามีเต๊นท์ในใจที่เราเก็บไว้อยู่แล้วอ่ะ สุดท้ายยังไงมันถึงเวลามันก็แบบเปลี่ยน ไปเลือกอันที่ตัวเองชอบอยู่ดี
ตอนไปแต่ละร้านอ่ะเขาก็จะพูดเหมือนกันหมดเรื่องผ้าของ
อืม
Nordisk คือมันค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากของเจ้าอื่นซึ่งมันก็ทำให้ส่วนหนึ่งราคามันเลยสูง
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าเทียบกับอายุการใช้งานอ่ะเขาบอกว่ามันเท่าไหร่นะ10 ปีอัพ
ใช่เขาบอกว่า10
อายุการใช้งานแบบ
คือเขาบอกว่าใช้ได้เป็นสิบสิบปี เออ
ฟีลว่าเหมือนซื้อมาแล้วก็คือเป็นตัวที่แบบใช้ได้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงแค่ไหนเพราะเราก็เพิ่งใช้มาอันเนี้ยเข้าปีที่2
อืม
แต่คือก็อย่างที่ปูบอกเท่าที่เห็นคนรอบตัวมาของเราคือยังไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็คิดว่า
อืม
ยังไงมันก็คือจากคนที่เขาขายมาเป็นแบบเป็นร้านที่เขาขายมาหลายๆปี ที่เขามีประสบการณ์การใช้งานหลายๆเต๊นท์มาเขาก็แบบ confirm อย่างเงี้ยนี่ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอยากใช้งานระยะยาวซื้อมาแล้วจบเลยอ่ะก็แบรนด์นี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็ด้วยอากาศประเทศไทยมันร้อน มันไม่ได้เราไม่ได้แบบกางเต๊นท์หน้าหนาวจัดๆอะไรเงี้ยอย่างเดียวคือหน้าหนาวของเรามันก็ยังมี อากาศร้อนด้วยอยู่
อืม
ในคิดว่ามันโอเคเลย
อืม
มันระบายอากาศได้ดีลมเข้าลมออกอะไรเงี้ย
อืม
ผ้าเขาโอเค
ปูว่าอีกอันหนึ่งหลายคนอาจจะสงสัยคือพอแบบเราพูดว่าเต๊นท์มันเป็นเต๊นท์ผ้าใช่ป่ะเราว่าคนบอกว่าเอ้ยถ้าฝนตกตกมันจะเป็นยังไงคือมันจะเป็น feel แบบเหมือนเคยใส่เสื้อผ้าหรือแบบเป็นกระเป๋าที่มันกันน้ำป่ะที่แบบเวลา น้ำไหลผ่านใช่ป่ะมันจะเกาะเป็นเม็ดๆอะไรเงี้ย ผ้า nordisk อะเป็นอย่างนั้น
อือหือ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าฝนตกหนักเลยจนผ้าแบบเปียกชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น feel ที่ มันไม่ได้เหมือนผ้าชุบน้ำที่แบบคันน้ำแบบน้ำหยดลงมาในเต๊นท์อะไม่ใช่แต่แค่ว่าผ้ามันจะแบบมีความแบบชื้นๆเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ยังไงก็คือน้ำมันก็แบบไหล
อืม
ออกไปอยู่ดี
เออในมีอีกข้อหนึ่งก็คืออันนี้เป็นข้อเสียที่เนรู้สึกว่าอีกจุดหนึ่งก็คือมันสีครีมสีอ่อนใช่ป่ะแล้วมันจะเห็นชัดมากเวลามันเปื้อน
อืม
หรือเราเคยไปกางตรงต้นไม้
อืม
ที่มันมีดอกไม้แล้วเกสรอะไรไม่รู้แล้วมันก็แบบ หล่นลงมาแล้วมันก็เปื้อนแล้วมันจะเห็นชัดมากเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนที่เขาเรียกว่าอะไรรักษาของหน่อยอะหรือแบบ
อืม
มันหงุดหงิดเวลาเห็นรอยเปื้อนอะก็จะต้องทำความสะอาดเยอะ
อืม
อยู่เหมือนกันแล้วด้วยความมันเป็นสีอย่างเงี้ยมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นตัวแบบผ้าอะไรก็ตามก็อาจจะต้องคลีนกันเยอะหน่อยทำความสะอาดกันนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเห็นชัด แต่ว่าก็ใช้ทิชชู่เปียกใช้น้ำ
อืม
เช็ดอะไรเงี้ยก็พอออกอยู่แต่ก็มีบางจุดที่ถ้าไม่ได้แบบรีบคลีนทิ้งไว้นานๆมากๆอ่ะมันก็ซึมเข้าไปเหมือนกัน
อืมแต่เรื่องเปื้อนจริงเลย
อืม อืม
แม่งหงุดหงิดโคตร
<laughs> ถ้าใครที่ลังเลอยู่ว่าดีจริงไม่จริงอะไรยังไงก็
เรื่องความดี confirm
อืม
ความดี confirm แต่ก็แลกมาด้วย
ก็แพงกว่าเจ้าอื่น
เออแพงกว่าเจ้าอื่นใช่
แต่ก็ซื้อมาแล้วก็คุ้มก็ไม่ได้รู้สึกว่า
แพงกว่าเจ้าอื่น เสียดาย
เออเสียดายไหมไม่ซื้อเต็นท์ถูกๆกว่านี้วะก็ไม่นะ
อืมอืม
และนี่ก็เป็นรีวิวแบบจริงๆจากพวกเราที่ใช้จริงนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยสำหรับการตัดสินใจของคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อรุ่นนี้ดีไหม คือในว่าทุกเต๊นท์นะคะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเป็นปกติทั่วไป มันขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเราแล้วก็ความชอบของเราเป็นยังไงมากกว่า ให้เราลองชั่งน้ำหนักดีๆนะคะว่าข้อดีของเต๊นท์นี้มันดีพอที่จะกลบข้อเสียบางจุดของมันไปได้ไหม
นี่มันอะไรอ่ะ
ค่อยๆใช้เวลาค่ะ เต๊นท์ก็เหมือนกับบ้านหลังนึง ไม่ต้องดีที่สุด แค่เหมาะกับเราที่สุดก็พอ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย